นี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ให้พี่เขาเล่นนะคะ เราโหลด skin ไว้ให้พี่เรียบร้อยเท่ๆ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้สายโหดเนาะ พี่พร้อมยัง
มันจะเปลี่ยนชื่อเป็นนี่ดิ
เอ้ยไม่เอา
เปลี่ยนชื่อเป็นอีดำไม่ใช่
โอ้ เท่ว่ะ
อี
คืออะไรอ่ะจำไม่ได้
อะ อีลูมินาติคอน
สายโหด โอเค พี่เตรียมเล่นเลยนะ พี่ลองเข้าเล่นในนี้เลยยานาราได้ค่ะ
อย่าทำได้ค่ะ
เรียกเลย พูดอะไรก็พูดเลยละจ๊ะ
กระโดดเล่นแบบโมจิกระโดดเล่นแบบคนทั่วไป ไม่แบบมันดูแปลก
ใครบอกเขากระโดดแบบนั้นวะ กระโดดก็กากเลย
ๆกระโดด กระโดดไม่ขึ้น
กระโดดก็กากเลย
กระโดดไม่ขึ้น
คุณไม่ขูดเหรอคะคุณเล่นไปคะไม่เป็นโอ้
โค้ด
อะไรอะด้าวลมเหรอ
กระนั่งลมโดยมีศักดิ์ศรี
ตกอีก เมื่อตั้งแต่แรกไปแล้วตั้งตก พี่สังเกตนะ เฮ้ยเอาตัวรอดดีๆ
เอาตัวรอดดีๆเอาตัวรอดแบบทุเรศมาก
ตัดต้นไม้สิ
แบบซี่
ดูหน้าตาดิ ดูหน้าตาหน่อย คุณอย่าตัดต้นไม้มั่วซั่วนะจ๊ะ ดูบ้าน ดูไม้ตาเรืองบ้าง พี่หนูว่าพี่คนเข้าแบบนี้ออกไป เราจะเป็นแมปให้พี่เขาใหม่ พี่จะได้มีอุปกรณ์อย่างเช่นดาบชิงชิง
ไต ไต
ตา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 เฮ้ยตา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 เฮ้ยตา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 
โคตรว่ะแล้วถ้ากดเพิ่มเสียงอะไรก็กดอย่างนี้
ไม่มา โอ้โห ขโมยข้าว อยากขโมยแต่ข้าวเลย
นี่ไงดาบชิง
ได้ตามเด้าโรย NBC แต่ไม่เอา
ไม่เดี๋ยวหนูใส่ชุดให้
เดา MBC
เราจะมาลองเล่นกันนะคะ น้องเล่นเก่งกว่าพี่อีก อุ้ย
ไม่เก่งกว่าพี่แต่นั่นไม่ระวังตัว
ตายไปเถอะ
มีสิทธิ์ต้องขูดจากใต้ล่างไป
กูเข้าใจพวก MBC แล้วไม่รู้สึกไงถ้าแม่งจมแล้วมึงขึ้นไม่ได้
ฉันไม่ไหวแล้ว
ตายดิ
อมตะ
เมื่อกี้เพื่อนมันติดบั๊กอะไรของแม่ก็ไม่รู้จำได้ไหม
ต้องหนูเตรียมของให้นะ อย่าทำของตกล่ะ ถ้าทำของตกเดี๋ยวหนูไม่มีอะไรใส่ให้หนู ไม่ระมัดระวังตัวแล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีของใส่ให้หรือเปล่า ตึ๊บ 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 เฮ้ยพี่ตกใจ ตกใจ NPC พี่ เอาธนูไหม
เน็ตสิ
เป็นไรเบงขี้เหรอ พี่ตายแล้วเร็วๆเรียกรถพี่พอมาเร็ว Ender Star
ไม่ใช่
เตียงนอน สีน้ำเงิน
Black and white ขาวดำ
แล้วหนูปิดซอมบี้ให้ พี่ปิดซอมบี้อันสุดท้ายเลยใช่ปะ
ใช่
อันแรกเลยอะ ใช่ปะปิดซอมบี้อันแรกเลยใช่ปะ
ใช่ เป็นซอมบี้อันแรก
ว่าไปข้างบนไหม จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลได้ห่างเธอจะคอยดูแล
ว้าไปบนนู้นน่ะ
โอ้โห กินแอปเปิลก่อนนะครับ ว่าไปเลย
ฉันขอขึ้นไปบนนู้นก่อน
ไอ้เหี้ยกะ ว่าโคตรกะ
ก็ขึ้นไปบนนี้ก็ดีจะได้วาร์ปไปขึ้นง่ายๆ
เฮ้ย ไม่มีวันไหนที่ อุ้ยเกือบโดน
เอ้ากว่าจะขึ้นมาได้แล้วยังไม่พออีกจะกลับลงไปอีก
ลงมาเก็บธนู
ตา ตาตาแล้วตัวเอง
กว่าจะขึ้นได้
โอ้ What the hell me อุ้ย
หลุด โหเก็บก็หลุดตรง
ว้าโคตรไกลเลยอะ อุ้ย ออนแล้วนะ มันยังไม่มืดเหรอ
ไม่มีใจ
โอ๊ย จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและหาเจอ พี่หนูขอเล่นได้ปะ
กูแล้วแต่ mojy เล่นนานแล้วนั่นนะ
พี่เล่นกากเกินไป ใจพี่ดูเต็มๆ พี่บอกว่าพี่อยากดูเต็มเต็มตา
เต็มตาตอนนี้เต็มตีนกูแล้ว
เต็มตีน
ให้แม่ mojy กดติดตาม mojy
กดไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สินะหัวใจมันเต้นตึกตัก
ติดตาม ประมาณรักพ่อพูดคำหยาบคนนึงแม่จะรู้ ใช่ไหม
ไม่ให้อยากให้แม่ เลือดไหลตรงเนี้ยของพี่อ่ะ
มันไหลแค่แป๊บเดียว
จะไม่มี
แต่เยอะ
พี่โดนอะไรมา
แกะ
สิว
ใช่
จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเธอจะคอยดูแลตลอดเวลานั่นมันคือหอคอยนี่หว่า
ต้องขึ้นไปบนหอคอย นี่มันคือความไกลของ mojy นะ เธอเลี้ยงให้สูงไว้แล้วก็พุ่ง
โอ้บอกว่าทางเดินมา ส่งไปสู่ความตาย The Masked Singer The Masked Singer The Masked Singer กะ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 โบ พี่เดี๋ยวดูนะดูนะ
มันไม่ใช่ธนูเพิ่มเลือดหรอ
จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกล
นัดเดียวตายใช่และ
จะคอยดูแลตลอดเวลา ให้ก้าวไป มันไม่ใช่ธนูเพิ่มเลือด
ไม่จำกัดด้วยนะ
จำกัดนี่ไง ปั๊มปรับละ เออเสร็จ จะมีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเธอจะคอยดูแลตลอดเวลา สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นละครกันนะคะเริ่มกันเลย จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเธอจะคอยดูแลตลอดเวลา ได้ก้าวไป วันไหนที่เธอเรารักกัน จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเธอ
ฉันเนี่ยอยากจะหารายได้เสริมเหลือเกินก็เลยปรึกษาแกนะ ขี่มอเตอร์ไซค์รับผู้โดยสาร พี่ครับอย่าลืมส่งรหัสใต้ฝ่ามือเข้ากับเรานะครับ มีอะไรให้รู้นั่นน่ะ มีครับรถกระบะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับ เป็นไงอ่ะ มอเตอร์ไซค์ก็ได้เต็มตัวแล้ว รางวัลที่ได้ คือรถกระบะ ก็เอารถกระบะเนี่ยไปทำเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับผู้โดยสาร ค่าน้ำมันเลย จะไปทำเป็นวินทำไมเล่า นั่งรถสองแถวเลยดิ
พี่บีม
เอารถกระบะไปทำเป็นวินมอไซค์
ก็วันนี้
อืม
จะมาเล่น ระบบ ไม่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลานะคะเพราะว่าเราเล่นได้แค่นี้ เพราะว่าเราต้องไปทำงานแล้วบ๊ายบาย